I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
ใช่พันโลรู้สึกภาคภูมิใจคนในแก๊งทุกคนเลยอะตอนเนี้ย happy สุดๆเลยอะ <laughs> เฮ้ยพันโลภูมิใจกับทุกคนในแก๊งว่ะเอาจริงๆนะวันเนี้ย ไม่คิดว่าแบบทุกคนแบบเฮีย คือแบบมึง จะแบบ พร้อมโหพร้อมใจพร้อมแรงกายแล้วแบบในการทำงานของทุกคนคือ ถึงแม้ว่าแม่งมันจะไปจกหรือมันจะไปขายหรือแม่งจะไปทำเคี้ยหาเหี่ยวอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือทุกคนแม่ง happy ทุกคนมีความสุขกับการทำงานแบบ รู้สึกดีอ่ะ เออรู้สึกรวยวะแม่งเบื่อ วันนี้ happy จังเลยรู้สึกมีความสุขแบบบอกไม่ถูกตั้งแต่หมดหนี้อ่ะ อ้ายรู้สึกแบบ happy จังเลยถ้าเกิดมาแบบ
เจ๊
ฮะ กูกำลังบ่นอยู่เลยมึงมาเรียกเจ๊เจ๊เจ๊อะไร เอ้ยวันนี้หายเหนื่อยอ่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเหนื่อยมาแม่งแบบลืมไปหมดแล้วอ่ะ ฉันลืมไปแล้วว่าฉันเคยเหนื่อยมาแค่ไหน ฉันลืมไปแล้วว่าแบบแก๊งเคยลำบากมาแค่ไหน ตอนนี้คือแบบลืมหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่แก๊งเคยเหนื่อยมา ก่อน ภูมิใจดิภูมิใจมากๆฮึบปึ๊บไม่ดูได้ไหมยังไม่ดูฉันยังไม่ดูเงินเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอฉันขอเก็บ ให้หมด โอ้ my god แลกไงหมดวันเนี้ยคนดู 720,000 อ้าว
เป็น normal
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันพุธ
วันอัง
ไม่ใช่พุธ
อังคาร
สาวปฏิยา
ลงวันลงคืนแล้ว
เธอจึงสวยเกินกว่าจินตนา
อ่ะพูดเลย
วันนี้วันอังคารใช่ไหม วิมันตรงกับวันเกิดโลเลยอ่ะ
เฮ้ยพูดไปเรื่อย
แต่มันไม่ใช่เดือนเกิดแค่วันเกิดวันอังคาร
ฮัลโหล
เพราะฉะนั้น อังคารนี้ถึงอังคารหน้าโลจะไม่เก็บเงินแก๊ง 8,000 แต่ ช่วง Family Time 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโลขอให้ทุกคนจกกันชงไปเรื่อย
ๆโอเค
ได้
แต่จะไม่เก็บเงินแก๊ง 8,000 ถึงวันอังคารหน้า โอเคนะ ส่วนวันนี้ยอดรวมวันนี้ยอดรวมของการที่เราขายยา
สี
ทั้งหมด 720,000 ค่ะ
ฮะ
เจ็ดเก้
<laughs>
ไม่
เป่าเจ็ดเป่าเจ็ดเป่าเจ็ด
เจ็ดเป่าเจ็ดกี่เป่าเจ็ด
บอกยอดปูนไปนี่ไม่ต้อง
ส่วนยอดปูนนี่ก็รวมแล้วเกือบ40ถุง
เกมเท่าไหร่เกม7เอาพะโล้เอาคุยเนื้อไปเลย
อันนี้แหละค่ะคือเนื้อที่เราจะบอกก็คือตอนนี้ยาเราแม่งก้าวกระโดดมากเพราะว่าตอนนี้เรามีคนขายก็คือมีพี่ก๊อตมีพี่เคนไอ้เหี้ยพี่เคนเหี้ยอะไรวะ
พี่เคน
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้อง
ฉลามไอ้ฉลามมีฉลาม
มีฉลามแล้วก็มีพี่ดำ4คน ส่วนไอ้ไมโลอ่ะล้มมองว่าถ้าจะจ้างเขาว่ามันไม่คุ้มอ่ะพี่
ไอ้ออส
มันเขาฝีมือดีมากๆนะแต่ว่าถ้าเกิดต้องจ้างเขาว่ามัน
กูจ่ายเงินแก๊งไปแล้ว
คุ้มอ่ะ
ยัง
จ่ายแล้ว
เหมือนกับเราเสียเปล่า
ไอ้ต๊อกแป๊บนึง
แล้วยอดการโชว์วันนี้ที่โจทย์ได้นะครับรวมของเมื่อวานนะฮะ540
ยอดขายวันนี้เรา720,000
กูบอกเลยนะว่าโพมือเปื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะวันนี้เราจบกันชงไปได้เท่าไหร่นะ
จบกันชงไปได้
400ใบครับ
400กว่าครับผม
อุ้ยเฮีย400กว่าโคตรเอา
มึงยังไม่ส่งตังค์
โอเคงั้น
ออสเข้ายังออส
งั้นเดี๋ยวโรยอยากจะให้คำล่ามีทีมช่วยไป
มีแล้วครับผมมีแล้ว
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราคือตั้งแต่วันนี้ถึงอังคารหน้าเราจะจกกันชงอย่างเดียวเลยโดยที่โรจะไม่เก็บเงินแก๊ง 8,000
โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
ไม่กูบอกก่อนนะแต่ต้องฟื้นนะไม่ใช่เราไม่ฟื้นนะไม่เก็บแล้วไม่ฟื้นนะเก็บ
ฟื้นดิ
ตำรวจไม่เจลให้แล้ว
ทำงานไง
อย่าลืมนะ Family Time จกแต่กันชงนะ
โอเคมาคุยนี่ดิมาคุยนี่ดิมึงนี่ปัญหาเยอะอย่างนั้นนะ
เออ
แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรละแต่เรามีเงินเก็บ
แล้วอันเดียวฉันลดฉัน 1,500 ฉันขอ 1,500 นะ
ได้
คนขายกับคนจกไอ้เหี้ยไม่ทัน
ส่วนใครที่โดนค่าปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาเบิกกับโลหลังจากที่โลไปแลกเงินแดงแล้วกันเงินดำแล้วกันโอเคป่ะเพราะว่าตอนนี้เงินที่ตัวโลเหลืออยู่10,000เนี่ยละ
TeeHiw กูมันกับแก๊งพวกมึงไม่ต้องไปคิดพวกปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงก็ไปในเฮดลิสต์หนูตัวน้อยที่จะสู้กับสารพิษแต่มึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงสมอง TeeHiw กูมันกับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมาเฟคชิดพวกปัญญาอ่อนเพิ่มมึงก็ไปในเฮดลิสต์หนูตัวน้อยที่จะสู้กับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.